ายรุ่นใหม่ แก่นแก้ว
สวัสดีครับ
สอบุญมีฤทธิ์หลังๆชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สองไฟต์ครับ
ชนะใครบ้าง
พรพรหมกับเพชรเดินชนครับ
อ่า ล่าสุดนี่ก็ชนะเพชรเดินชนดับราสารคาม
เพชรเดิน ใช่ครับ
โอ้วันนั้นนี่แม่เตะซ้ายเปี้ยงเปี้ยง แต่ว่าปลายๆมีมีเหมือนมีชะงักเหมือนกันนะ วันนั้นยกสี่มันมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็
เขาต่อยแรงไหม
อืดอืดไปหน่อยครับ มันหยุดไปนานครับ
อ่า อ๋อหยุดไปนาน แล้วก็เขาก็เดินไม่หยุดเลยอะ
ใช่ครับ ครับ
แล้ววันนี้น้ำหนักเดิมกับไฟต์ที่แล้วไหมเราต่อยเท่าไหร่
น้ำหนักเดิมครับร้อยสิบสองครับ
อ๋อ น้ำหนักฟลายเวทเต็มเลย
ครับ
ร้อยสองน้องชาย น้ำหนักนี้แสดงว่าโอเคไหม
ก็บีบบีบลงมาแล้วครับ
อ๋อเหรอ จริงๆ เราชกต้องชกเท่าไหร่ดีตอนนี้
ร้อยสิบสี่น่าจะดีแล้วครับ
เหรอ โอ้โห โตขึ้นแต่ว่าเขามาจากรุ่นเล็กแอสเทวดาเขาบอกว่าร้อยสิบก็ทำได้
ครับ
ก็เหมือนเก่งเล็กเก่งใหญ่เจอกัน การเตรียมตัวเป็นไงบ้าง โอ้โห ตอนนี้นักมวยสอบุญมีฤทธิ์นี่
ก็
ขึ้นมาเพียบเลย
เตรียมตัวดีมากครับฟิตซ้อมดีมาก
อืม อืม ซ้อมกับใครบ้าง
ซ้อมกับเพชรสิงห์เพชรครับ มังจรีไปยิ้ม
อืม
สิงห์คีรี และคู่ปล้ำคู่ซ้อมในค่ายเยอะครับช่วงนี้
อ่า ชุดนี้ขึ้นมาน้ำหนักใกล้ๆกันหมดเลย
ใช่ครับ
สิงห์เพชรก็ซ้อมด้วยกัน
ใช่ครับ
อ่าเมื่อวานสิงห์เพชรชนะแล้ว เมื่อวานชกสี่นะ
ชก
ใช่
สี่
ชกสี่ชนะสาม
ชนะสี่ชนะสาม
แพ้หนึ่งแล้ววันนี้ชกกี่คนนะครับ
วันนี้สาม
อ๋อนี่สามคนเลยเหรอ
ครับสามคน
นี่มีใครบ้างครับเนี่ย
เอ่อศีลธรรม
มีศีลธรรม
อ๋อสินธรรมชกคู่แรก
พุทโธ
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 แล้วก็แก่นแก้ว
โอ้ยตอนนี้ขึ้นมาเป็นแผงเลย แล้ววันนี้เราวางแผนยังไงเจอแอสเทลดาแอสเทลดาในการผ่านมวยเขาจะดีกว่าเราด้วย
ก็ค่อยดูกันบนเวทีครับ
อืม ก็น่าจะเป็นการช่วงชิงจังหวะกันออกเนาะ
ใช่ครับ
ปล่อยๆน้องชายตอนเนี้ยเท่าไหร่ละ
ห้าสิบแปดครับ
ลดไปนี่กี่โล
ประมาณหกเจ็ดกิโล
อ๋อ ก็เริ่มจะตึงกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าสี่โลก็เริ่มจะนี่แล้ว ถ้าหกเจ็ดโลนะ
ครับ
ไฟต์ต่อไปก็คงจะพรวดขึ้นไปร้อย
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า
สิบสี่สิบห้าดีกว่าเนาะ น้องชายคนที่ไหนเนี่ย
คนจังหวัดนครครับ
นครศรี
ใช่ครับ
อ่ะ แหล่งใต้ฝากแฟนมวยทั่วประเทศหน่อย ชกคู่เอกช่วงสองครับ
ว่าชาวนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเค เออ นี่แก่นแก้วไอ้เนาะเออแต่เราก็ฝีมือเหมือนกัน เราวางแผนไว้ยังไงน้องชายวันนี้
ก็เรื่อยๆครับเหมือนต่อยกับยอดกล้า
เราก็ชิงโต้ชิงโต้เฮ้ยเขาก็ทรงเดียวกับยอดกล้านะมวยซ้ายเหมือนกัน แสดงว่าเราไม่แพ้มวยซ้าย ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออแต่อยู่ที่จังหวะแหละ
ครับ
แล้วการซ้อมเป็นไงซ้อมมากี่วันเนี่ย
ก็สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ตอนสุดแรกครับ
ตอสุรัตน์อ่า เป็นไงตอนนี้มีใครมาปั้มบ้าง
ก็มีชนะศึกดอกไม้ป่าครับ
แล้วปืนกลยังไม่กลับมา
ยังครับ
อ่ายังไม่เข้าค่ายเนาะ ก็มีหลายคนช่วยกัน น้ำหนักวันนี้เป็นไง
ก็
น้ำหนักมาเกินเท่าไหร่
มา ยังไม่ได้สอบครับ
แล้วสอบในห้องยัง
ก็สอบมาพอดีครับ
เป็น อ๋อพอดีเลย โอเค ไม่มีปัญหาเนาะ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปด
จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณสัก
ห้าสิบห้าครับ
ลดกี่กิโลไปนี้
ลด สี่โล
ไม่เกินนี้นะครับ มั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจครับ
คู่เอกช่วงสองเนาะ
ครับ
ชกมวยมาถึงร้อยไหม
ก็ประมาณ
ร้อยกว่าไฟต์อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านนิดนึง
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมทำเต็มที่ครับ
ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราชกคู่เอกช่วง
ช่วงสองครับ
อ่าช่องทีสปอร์ตนะนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ